อ้าว เรียบร้อย ฝนตกอีกแล้วครับ ว่าแต่ว่าหมอตาลจะขึ้นได้ไหม เหลือหมอตาลอยู่คนเดียวครับ อยู่ในบ่อ เฮ้ย ลุ้นกันหน่อยเร็ว ลุ้นกันหน่อยเร็ว เฮ้ย เฮ้ย ตกมาแรงๆ หน่อย ตกมาแรงๆ หน่อย โอ้ รอดตัว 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 ฮะ นายตาตุงไปไหน ตาตุง
ตุงไม่เห็นเลย
อ้าว เห็นขี่รถมาเมื่อกี้ไม่ใช่ป่ะ
เอาขี่มาด้วยเหรอ
มอไซค์อ่ะ
ไม่เห็นเลย
เอ็งขี่มาป่ะ
ขี่มา
เมื่อกี้น่ะ
พี่นี่เห็นตาตุง ผมเป็นตาตุง
จักแล้ว เอาลงไป เร็ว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  ให้มันลงไปไหม
ไอ้ทำไมเขามันจังวะ
ลงไป ใคร ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ลงมา เหม็นรถเขา เหม็นรถเขา เอ็งไม่ได้อาบน้ำกี่วันแล้วเนี่ย ฮะ โอ้ อะไรรถกัมพูชา โอ้ย ธงลงไปเรียบร้อย เรียบร้อยแน่นอน
พี่ตินคิดว่ายังไงครับ รอดไหม
ไม่รอดหรอก
ไม่รอดเหรอ
ต้องโดนแมคโครดันตูด
เสี่ยตินบอกว่าไม่รอดครับ
ดินด่วนว่าฝนมาเนาะ
โอ้ ดูว่ามาธรรมดา มันมาแกล้งเขาด้วย ดูอะ
นี่
พ่นควันดำใส่ ไปดูพี่มิมว่า หน้าดำหมด <laughs> ขี้เขม่า
พี่มิมนะ พี่มิมหน้าแกดำอยู่แล้ว
เออ เจอขี้เขม่ารถขี้วุดไปเลย มาลุ้นว่าสองทุ่มจะลื่นไหม
ลื่นยังไงขึ้นไม่ได้แล้วเนี่ย
รถพี่ตาจะฟรีเลย
ลื่นตั้งแต่อยู่นู่นแหละเนาะ ลื่นตั้งแต่อยู่นู่นเลยแหละ
พลาดแล้วพี่ธงอะ พลาดเลย
พลาดเลยธง
อยากจะกิน อยากกิน ทำอะไรที่นี่
อยู่ร้านเนี่ย
เป็นไร
ข้อมูลมันเต็มแล้ว
300 อะ
ซื้อข้อมูลแล้ว
เฮ้ย 300
แล้วมันก็เต็มเหมือนเดิมแล้วก็ หรือว่าตอนเย็น
กระดาน
ฝนตกแดดออก เอาไม่ลื่น
ไปย้ายอะไร
เอามาได้เฉยไหม ไอ้ยา เกียร์สองเลยธง สับสองสับสอง สับสองเลย
อะไรวะ
สองแล้วป่ะ
สองแล้วสองแล้ว
ใช่ไหม
ไป
สองแล้วดูรถดูรถด้วยดูรถด้วยดูรถด้วย
ไปไปไปพุ่งแล้ว
เฮ้ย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 
เกียร์สามเลย
มาไปเม่มเดินมา ดูมันยังไม่เปียกไปหมดเลยนะ ไม่ไหวหรอกมันลื่นตรงนี้แหละ
อาจารย์ชูได้แล้ว
โอ้ยัดถอยเลย <laughs> ไอ้ธงยัดถอยไปเลย มาแล้ว
รถเอกไม่เดินได้
พี่เม่มทำไมไม่เดินมาไปยืนเทเลอร์อะไรตอนนั้นน่ะ เดินมาไหม
พี่ตาเกือบพี่ตาเกือบไอ้นี่อ่ะเป็นอะไร
ตกได้ไง มาดื้อๆ มาเที่ยวเมื่อกี้นะ
ใช่
ยังเซียวนะขับออก
เดี๋ยวนู่นตกไหมพี่เท
ไม่ ไม่รู้ตกไหม แต่เที่ยวเมื่อกี้ไม่ตกเลยเงียบกริบ
ธงไม่ต้องเข้าเกียร์หรอก อ๋อเข้าเกียร์อยู่ป่ะ อ๋อไม่ได้เหยียบคันเร่งครับ
สบายสบาย
เกาข้างครับ ขุดดินไม่ได้แล้วเกา slope ข้าง เกาแต่งข้าง เดี๋ยวอาจารย์ชูจะไปดึง slope ข้างนู้นนะครับไปโยนดินข้างๆนู้น ขึ้นนะครับแต่ง slope ฝั่งนั้นให้เสร็จเรียบร้อยเลย ฝั่งนู้นครับ เอาฝนหยุดแล้วครับ แดดออกแล้ว เดี๋ยวดูถ้า ไม่เป็นไรเดี๋ยวคันนู้นรออยู่ข้างล่างแล้ว เดี๋ยวถ้าแดดออกถ้าแห้งๆจังหน่อยเดี๋ยวค่อยวิ่งอีกครับนี่ครับ ตกให้จะลื่นไหม ไอ้ยา เนาะ แต่แดดออกอย่างนี้น่าจะแห้งอยู่ ประมาณสัก20 นาทีก็วิ่งได้แล้ว ไม่มีปัญหา จานชูจะไปดึงสโลปแล้วครับนู่นไปแล้ว เดินไปแล้ว โอ้ถ้าใช้120ผมบอกเลยว่าเหนื่อยครับดึงสโลปตัวนั้นอ่ะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วสวยแล้ว สระเริ่มจะสวยแล้วครับ ไปแล้ว ดูเขาจะดึงแบบไหน จะบอกนะว่าไปดึงจากมุมนู่นมา โอ้ เอา โอ้ควายตกใจเอา ควายวิ่งหนี แจ๋วเลยลูกพี่แจ๋วแจ๋ว นี่ สวยงามสวยงาม รับมือหนึ่งอดีตโทหนึ่งครับ อาจารย์มิม ขับอยู่กับผมน่าจะ2 หรือ 3 ปีนี่แหละ เอาลงไปฮิง ลงไปเลย นี่ มันน่าจะลงได้นะเนี่ย แห้งแล้วนี่นะ เอาลงไปจริงๆครับ เอาละ ติดกับดักแล้วคนหนึ่ง นี่ <laughs> โอ้ โอ้ มาดูฮีจะรอดไหมครับ รอดไม่รอด ทุกวันนี้ ต้อมเอ๋ยใจเย็นนี่ไม่ขับรถแล้วครับจ้างอาฮีงขับแล้ว เพราะว่าตอนนี้เขาทำธุรกิจส่วนตัวแล้วครับ เขามีธุรกิจส่วนตัวของเขาครับ ธุรกิจนี้บอกไม่ได้ครับ เป็นธุรกิจมืด ไม่มีปัญหาหรอก มันแห้งแล้ว สองเลยสอง น่าจะเกียร์สองนั่นนี่ ฮึบเอ้ย โอ้สบาย โอ้โหโอ้โห เหยียบเบรกทำไมนะ เติมหมดไหมน้ำมันเมื่อกี้
หมด
หมดเลยบ่
หมดเลยครับ
ฮะ
หมดเลยครับ
หมดเลยนะ เบรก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  แดดแรงมาก เหมือนจะมาอีกนะฝน ว้า สองเกียร์สอง ตูดระเบิดด้วย โอ้ยตายตายตาย
ไม่เป็นไร
นนท์ไปไหน
ฝนตกเลยจอด ฝนตกเลยจอด
เฮ้ยกินอะไร เหล้าขาวเหรอ
คาราบาวครับ
ใช่ไหม
คาราบาว
นึกว่าเหล้าขาว วิ่งได้แล้วไม่ลื่นแล้วนี่ สบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่าน สวัสดีครับผม